เอ๊ะโอ้ย อาย มีหมาอ่อนพ่อหนึ่งอัตรา เมื่อกี้พ่อช้อนงานนะไม่ได้สนใจผมเลย นี่ พ่อช้อนงานเสร็จแล้ว ได้ไหมมาอ้อนผมได้แล้ว ผมจะอ้อนพ่อได้ไหม ดูหน้าผมอ้อน
เอาไปไหนเอ๊ะไม่ไปไหน
เอาอ้อนแบบเมื่อกี้สิลูก ให้อ้อนกันอ้อนอุ้ยหน้าหมิ่นแก้มหมิ่นอ้าย อื้อใจ หาย อาย คือเค็มๆมันๆวะไหนอ้อนพ่อไง
เหม็น
อ้อนพ่อไงครับ อ้อนค่ะอาจูครับ รักพ่อไหมครับ น่ารักพ่อครับนอนนิ่งๆให้พ่อหนุ่มครับ อุ้ย จุ๊บหัวพ่อเลียหัวพ่อเลียหน้าพ่อเลียหูพ่อ นี่แฉบหูนี่หูนี่แฉบตั้งแต่หน่อยจนไข่โตเลยครับ
โอ้ย
เอ้ย
ไปไหน จักรจี้
ช้อนงานตั้งโดนไง ช้อนงานตั้งนานนะทิ้งต้นข้าวไว้อะต้นข้าวก็นอนแช่ให้พัดลมเป่าให้แอร์เป่า
ไปไหน
นี่แน่ลงโทษพ่อเลยนี่แน่
ไป ไปไหน
เอ๊ะโอ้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 ย
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์
อุ้ย
ลมอย่างเท่เลย
ความหักสอง
เฮ้เท่ปะครับ
เจ็บไหมเนี่ยอันเนี้ย
โชว์ซื่อๆเลยนั่นเอง
นั่นนี่
เสียงวะ ฮะ เสียงยังวะ
โน่นเสียงอยู่ทางโน้น
ฮะ เสียงอยู่ทางไหนวะฮะ เอ๊ะ เอ้าเสียงอยู่ไหนวะ เอ้ยเสียงอยู่นี่นี่วะ เสียงอยู่นี่นี่วะเอ้ยนี่แน่ อย่าดิเอ้ยอย่าดิยังบ่หายงอนเด้ บ่ต้องมาดมดังเลย นี่ชนพี่ด้วย เอาไหมเอาไหมนี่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  เอ้ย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 เฮ้ย เอาไหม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  นี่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  สู้หมาบ่ได้หรอกสู้หมาบ่ได้หรอก นี่สิบีบให้ฟังนี่ ปิ๊บปิ๊บสิบีบให้ฟังนี่นี่ เฮ้ย ไอ้นี่ อย่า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 เท้านี่นะเท้านี่นะอย่าอย่าไอ้นี่นี่อย่าอย่าแย่อีหยังคอยแย่อีหยังคอย
โดน
นี่อย่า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 เผลอบ่ได้ดีนี่ ไม่แย่อีหยังวะ นี่นี่สิบีบให้เบิ่งสิบีบให้เบิ่งเฮ้ยอย่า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 มองนี่อย่าอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน เอาดึงมาดึงดึงเร็ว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  ว้าย
ดูดูดูเรียกพี่ด้วยเรียกด้วย
ทำเนียมมองนี่ครับเอ้ยเอ๊ะตุ๊กอะจ๊ะ อะตุ๊กไอ้ ไอ้ไอ้ เฮ้ย อืม อืม ใช่
จับให้มัน
ไอ้ ยุบคึบ รอปะครับนี่เก๊กก่อนเก๊กก่อนเล่นก็ต้องเก๊กด้วยครับ ผาดบ่ได้ผาดบ่ได้ เก๊กก่อน ไปแล้วไปแล้วสิเล่นต่อแล้วสิเล่นแฮงแล้วครับ ผู้ใดมา คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อครับ อ่อนต่อดีกว่าเว้ย ฮักหลายฮักแพงอุ้ยฮักขนาดฮักปลาล่ำปลาเหลือไอ้ ฮักขนาดไอ้ ไอ้